FC Manager ขอเสนอ FCM App on Mobile ตัวช่วยใหม่ของเหล่าผู้จัดการ แค่เพียงสร้างสโมสร FCM เสร็จ แล้วโหลด FCM App ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็เล่น FC Manager ได้ เริ่มจากเมนูแรก Management ไปดูการเซตทีมกันเลย ใน Line Up จะสามารถสลับตัวนักเตะได้ โดยการคลิกตัวนักเตะ2คนที่ต้องการสลับที่ แค่นี้เองง่ายใช่ไหมล่ะ ใน Tactics สามารถปรับแผนรุกรับได้ ใน Training สามารถฝึกนักเตะได้เหมือน PC เปี๊ยบ ไม่ว่าจะรับนักเตะที่ฝึกเสร็จ กำหนดการฝึกเพิ่มหรือยกเลิกการฝึก Set Team Color ปรับเปลี่ยน Team Color ได้ตามต้องการ เมนูลีกทำได้เหมือน PC เดะ ดูอันดับและตารางการแข่งของลีกที่เราอยู่และลีกอื่นๆ รายละเอียดคู่ที่แข่ง ผลการแข่งของคู่ที่เราแข่งด้วย Set Team A หรือทีม B Custom League จะเป็นส่วนของ Ranking อย่างเดียวที่ให้เราเซตค่าอื่นๆได้ เมนูบนรูปกระเป๋าสามารถดูไอเทมที่สโมสรเรามีอยู่ได้ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจแล้ว เข้าไปโหลดกันได้เลย มีทั้งระบบ iOS และ Android FCM App เครื่องมือของผู้จัดการมือฉมัง คุมทีมได้ทุกที่ทุกเวลา